ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เจอกับเพจ Wizard สาย solo อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับระบบแลกเปลี่ยนนะครับ ระบบเทรดนะครับ แล้วก็การซื้อขายร้านขายของนะครับ ว่ามียังไงบ้างครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงตัวนี้ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเกี่ยวกับระบบแลกเปลี่ยนธรรมดาเลยครับ ซึ่งเป็นเริ่มระบบเทรดทั่วไปโดยตรงนะครับ ระหว่างผู้เล่นด้วยกันนะครับ กรณีเรามีการซื้อขายกันนะครับกับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เราก็สามารถเทรดหากันได้นะครับ โดยในการกดตัว D นะครับ พอกดตัว D เพื่อแถบเครื่องมือขึ้นครับ และคลิกเลือกนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปคลิกขวาใส่ผู้เล่นที่เราจะแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ เรารอให้เขาเนี่ยครับ พอเขากดแลกเปลี่ยนนะครับ เวลาเราจะซื้อขายกันแล้วก็สามารถเดลให้กันได้นะครับ เนี่ยส่วนถ้าหากซื้อขายเป็น เป็นตัง เอ็ม นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินครับ แล้วก็กดแลกเปลี่ยนนะครับ เนี่ยก็คือเป็นวิธีแรกสำหรับการซื้อขายธรรมดาเลยนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นการซื้อขายโดยการตั้งร้านนะครับ การตั้งร้านก็คือนี่ครับร้านส่วนตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเราใช้สำหรับตั้งร้านนะครับ สมมติเนี่ยคลิกขวานะครับ มันจะมีให้เลือกเป็นเป็นเงิน เป็นม่วง เป็นภูหรือเป็นซาออสนะครับ สมมติว่าเราจะตั้งหนึ่งม่วงแล้วก็ใส่ลงไปหนึ่งม่วงนะครับ หนึ่งม่วงหนึ่งภูอย่างเงี้ยนะครับ สามารถใส่ได้ทุกช่อง หรือจะใส่แค่ช่องเดียวก็ได้นะครับ ตั้งนะครับปึ๊บ ก็ถ้ายืนยันก็ตกลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อร้านนะครับ ตั้งอะไรก็ได้ครับ กดเปิดนะครับ นะครับ พอเปิดปุ๊บร้านค้าเราจะเปิดเขาก็จะมาสามารถซื้อร้านเราได้นะครับ เดี๋ยวผมต่อไปจะมาแนะนำเกี่ยวกับการไปซื้อของที่ร้านนะครับ ซึ่งแพทแพทละไอ้มาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยจะมี map ขึ้นมาเป็น map event event นี่ครับ กับ โลเลนมาร์เก็ตนะครับ ถ้าหากตัวนี้โลเลนนี่ก็จะเรียกว่าเป็น map ตลาดกลางนะครับ ส่วนตัวอีเวนต์นี่จะเป็นเขาเรียกจะคุยกันในเกมว่า map event นะครับ แล้วก็ว่าไปส่วนมากผมจะไปอีเวนต์นะครับ แต่ว่าจะช้าหน่อยนะครับในการวาร์ปเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ถ้าหลังจากหกโมงเย็นเป็นต้นไปนี่ไม่น่าวาร์ปไปเลยครับ เพราะว่ามันช้ามากนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะค้างไหมครับ รอกันนะครับ ก็ส่วน ในตลาดเนี่ยมันจะเป็นการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทุกเซิร์ฟเวอร์เวลาเรา warp ไปเนี่ยจะไปเจอกันที่ตลาดนะครับ ก็เลยเป็น ที่มาของการนัดเจอกันนะครับ เวลาซื้อขายกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีเนี่ยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมา Event Square นะครับ พอเรามาถึงเนี่ยก็จะเห็นนะครับ คนตั้งร้านเยอะนะครับ โอ้กระตุกนิดนึงครับนะครับคอม กากนิดนึงครับ เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ เราจะกดตัว D และกดซื้อนะครับ เนี่ยรุ่นดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ไปคลิกตามร้านค้านะครับ ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็เลือกดูสินค้าที่เขามาขายนะครับ แล้วเขาขายอะไรนะครับ แต่เราต้องไปกดเลือกทีละร้านนะครับ นี่คือรุ่นแบบเดิมนะครับ แต่รุ่นใหม่มาเนี่ยมันมันมีระบบใหม่นะครับ ที่ทำให้เราสะดวกขึ้นมากนะครับ โดยการกดตัว P นะครับ นะครับ พอกดตัว P เนี่ยร้านค้าทุกร้านเนี่ยจะมาโชว์เลยนะครับนะครับ ซึ่งเห็นว่านะครับถ้าเราอยู่อีเวนต์เนี่ยมันจะรวมถึงตลาด กลางด้วยนะครับ เมืองโรแลนด์นะครับ แต่ถ้าเรามาอยู่โรแลนด์จะไม่มันจะไม่รวมอีเวนต์นะครับเลยนี่นะคือเหตุผลทำไมผมมาแต่อีเวนต์ครับ นะครับ มันจะ ร้านค้าโดยเราไม่ต้องไปเรียกเลือกคลิกทีละร้านนะครับ มันก็ทำให้สะดวกมากนะครับ แล้วก็สะดวกกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ กรณีเราค้นหานะครับ นะครับ มันจะมีช่องให้ค้นหานะครับ เราสามารถค้นหาไอเทมที่เราอยากได้เลยครับ สมมติว่าผมอยากได้ชุดตำนานนะครับ ผมก็พิมพ์ แอล อี ขึ้นไปเนี่ย มันก็ขึ้นมาโชว์เลยครับ อ้าว แต่เราต้องเลือกนะครับ ก็เอาเอาเอาหัวก่อนนะครับ สมมุตินะครับ คลิกปุ๊บ แล้วก็กดค้นหานะครับ เนี่ยครับ มันจะสะดวกมากนะครับ เนี่ยครับ ร้านที่มีขายเกี่ยวกับหมวกตำนานทุกร้านเลยนะครับ จะมาขึ้นโชว์ แต่เนี่ยมันเฉพาะที่อยู่ในแผนที่ที่เราอยู่นะครับ อีเวนต์แล้วก็ตลาดกลางนะครับ ถ้าเราอยู่อีเวนต์มันจะรวมตลาดกลางด้วย แต่ถ้าเราไม่อยู่มันจะไม่รวม สมมติว่าตั้งอยู่ร้านอยู่เมืองไนท์หรือเมืองเอลเนี่ยจะไม่เห็นร้านค้านะครับ ต้องอยู่เมืองเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเราก็เลือกดูอันนี้เขาขายอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งภูนะถ้าเราสนใจแล้วก็คลิกแล้วก็ตกลงครับ สะดวกขึ้นเยอะนะครับ หรือสมมติว่าผมอยากได้คาถาแดงนะครับ ที่สำคัญเราต้องรู้ชื่อคาถาเรานะครับ แต่สมมติว่าเราไม่รู้คาถาเนี่ย เราก็รู้ว่า staff เนาะหมายถึง คาถาเนี่ยผมก็พิมพ์ staff เข้าไปนะครับ มันก็จะมีขึ้นให้เลือก staff หลายอย่างแทบทุกอย่างนะครับ ที่มีคำว่า staff นะครับ เราก็เลื่อนลงไป เราต้องมีพื้นฐานนิดหน่อยนะครับ ว่าชื่อมันอะไรครับนี่ครับ ตัวนี้ก็คือคาถาแดงนะครับ เนี่ยเครื่องผมจะช้านิดนึงนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับคาถาแดงทุกร้านจะมาหมดเลยครับ เนี่ยครับ ทั้งธรรมดายอดเยี่ยมนะครับมาหมดนะครับ มันจะทำให้สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ ในการค้นหาเราจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่เราจะออกจาก เมืองนี้นะครับ เราจะไม่สามารถวาร์ปได้กด M เนี่ยไม่ได้ครับเนี่ยกด M ที่วาร์ปไม่ได้ครับ เราต้องเดินมาหาตัวนี้นะครับ อยู่กลางเนี่ยครับ ตัวนี้ให้จำตัวนี้ไว้นะครับ ตัวไอ้อ้วนๆนี่นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ เรื่องผมจะช้านิดนึงนะครับ คนเยอะ เนี่ยทำไมเหตุผลที่ผมชอบไปคนเดียวนะครับ เนี่ยแล้วก็ตกลงนะครับ ซึ่งถ้าหากห้องที่เราเล่นเต็มนะครับ มันจะวาร์ปไปไม่ได้นะครับ แต่เนี่ยห้องผมไม่เต็มนะครับ พอดีผมมีห้องโกนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นห้องธรรมดาเนี่ย จะเต็มนะครับ แต่พอบอกไว้ก่อนถ้าหลังหกโมงเย็นเนี่ยไม่ไม่ควรวาร์ปเข้ามาเลยนะครับ ถ้าวาร์ปแล้วออกยากนะครับ เป็นช่วง เวลาสำคัญของเซิร์ฟก็ว่าได้นะครับ หกโมงเย็นถึงหกทุ่มนะครับ ตรงช่วงนี้ ลำบากนะครับ เนี่ยครับขนาดนี้ก็เริ่มเริ่มช้าแล้วนะครับ อ่านี่ครับ มันจะมาวาร์ปมาเมืองในนะครับ นี่ก็คือเป็นระบบของ ซื้อขายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพูดถึง ระบบ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปหนึ่งเป็นระบบปาร์ตี้นะครับ ว่าในการปาร์ตี้เป็นยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ